ผมนายอัครพงษ์วงศ์ธนสิทธิโชคครับ ก็ทำฟาร์มกุ้งเลี้ยงเลี้ยงกุ้งครับ เลี้ยงบ่อดิน
ชื่ออุ๋ยนะคะ ตอนนี้ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ นี่ทำเกี่ยวกับน้ำหอมค่ะ ใช้ได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่นะคะ ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ คนละ หนึ่งร้อย บาท น้ำหอม ที เค ค่ะ
สามคันสี่คันทั้งทั้งรุ่นเก่าจากไอ้ดากอนไอ ครับมีสี่คันหนึ่งก็ประหยัดน้ำมัน ครับ แล้วก็การใช้งานที่ดีครับ สมบูรณ์แบบดีทุกอย่างครับ
ตอนนี้นะคะมีรถคุณพ่อหนึ่งคัน แล้วก็ใช้ส่งของสามคัน แล้วก็เป็นรถส่วนตัว เป็นสี่ประตู V-Cross หนึ่งคันค่ะ ห้าคัน ISUZU เนี่ย ถ้าบ้านป๊อบอะใช้มาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ละ แล้วพอเรามาเปิดร้านอะเราก็ใช้ ISUZU มาตลอด ก็คือใช้รถยี่ห้อนี้ในการบรรทุกของเพื่อไปใช้ส่งของก็คือไม่เคยเปลี่ยนยี่ห้อเลยใช้ยี่ห้อนี้มาตลอด มันใช้ง่ายแล้วมันก็ประหยัดน้ำมัน
อีซูซุเป็น อ่า รถที่ อ่า ทางปู่ย่าตายายนะคะ เคยใช้แล้วค่ะ แล้วก็เป็นตั้งแต่เราสมัยเด็กเล็กๆอะค่ะ เรา เราเหมือนว่าเราผูกจิตผูกใจกับ ISUZU เป็นสินค้าที่ใช้ได้จริงค่ะ อย่างเช่น ประหยัดน้ำมัน ขับรถเดินทางไกลนะคะ หรือว่าจะเป็นระบบ safety หรือทุกอย่างเลยค่ะ ISUZU นี่ยอมรับว่ามั่นใจที่หนึ่งค่ะ ตอนนี้มีคันเดียวค่ะ หนึ่งคัน แล้วก็จะมีโครงการนะคะ ที่จะ อ่า ซื้อคันที่สองที่สาม เพราะว่าธุรกิจของเราเริ่มเติบโตขึ้นค่ะ
ก็ก็ศูนย์ก็ดูแลดี บริการดีไว ISUZU ดีมากครับ มีทั้งมีทั้งไปกินเลี้ยง มีทั้งไปเที่ยวออกทริปครับ อย่างล่าสุดนี้ก็ไปนครนายกครับ จนจนค่ายอื่นเขาคนที่ใช้ค่ายอื่นเขาอิจฉาแล้วว่าทำไมเขาใช้ค่ายอื่นทำไมไม่ไม่เคยได้ไปเที่ยวไม่เคยได้โทรมาชวนเออบอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางเซลล์เขาก็โทรติดต่อมาเรื่อย
อยู่ใกล้บ้าน แล้วก็ service ง่ายมี เราสามารถเอารถเข้าเช็คระยะที่นี่ได้เลย
ถูกใจเพราะว่าที่นี่นะคะเป็น อ่า ส่วนใหญ่อันดับหนึ่งเลยคือการบริการค่ะ การบริการของที่นี่ดีมากๆค่ะ โดยเฉพาะเซลล์แล้วก็ อ่า หลายๆคนที่แนะนำมานะคะ แนะนำที่นี่ที่หนึ่งเลยค่ะ
อย่าง ISUZU นี่ก็คือ เยอะมากอะครับคือคือประโยชน์เยอะถ้าประหยัดน้ำมันหนึ่งแล้วก็ การใช้งานการดูแลรักษาง่ายอะไรถูก
อืมป๊อปก็เคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งช่วงนั้นที่น้ำท่วม แล้วเราก็ใช้รถ V-Cross โฟร์ Wheel ของเรานี่แหละ ไปดึงรถพนักงานที่ว่าติดติดน้ำท่วมอยู่ ก็ ยอมรับว่ามันมันทำงานได้ดี พอเข้าเกียร์ โฟร์ Wheel แล้วมันก็ดึงขึ้นได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์การทำงานได้ทุกรูปแบบ ถ้าเราต้องลุยต้องอะไรเงี้ยมันมันไปกับเราได้ มันไม่ได้ใช้งานยากด้วย
ที่ใช้ปัจจุบันนี้นะคะ ใช้มาจริง ๆ ใช้มา หนึ่ง ปีแล้วนะคะ ที่ใช้เองจริง ๆ แล้วก็ขับเองจริง ๆ นะคะ หนึ่ง เลยค่ะ ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ ทางเราที่ใช้อยู่จะเดินทางต่างจังหวัดบ่อยมากค่ะ คิดว่าเรามั่นใจว่าเราขับ ISUZU แล้วมันเหมือน มีหน้ามีตาเราอะค่ะ เอาตรง ๆ ว่าเรามันโอเคค่ะ ที่ หนึ่ง
ก็ส่วนตัวผมก็ใช้ ISUZU มาก็ก็ก็ไม่ไม่ไม่คิดจะใช้ยี่ห้ออื่นนะครับคือต่อไปถ้ามีก็ต้องเป็น ISUZU แต่ว่า ใครจะว่าอะไรรุ่นใหม่ยังไงยี่ห้ออื่นสวยกว่าแต่ว่าผมว่า ISUZU ก็ตอบโจทย์ได้ดีทุกอย่างนะครับ
ก็แนะนำว่า ISUZU มันมันเป็นรถครองตลาดมากกว่า อะไรใครส่วนมากอะถ้ายิ่งเป็นอาชีพเกษตรกรป๊อปมองว่าคนก็จะนึกถึงรถอีซูซุเป็นเป็นตัวแรก ใช่ ก็แนะนำว่าใช้อีซูซุนี่ค่ะดีที่สุดละ
ยอมรับเลยว่าอยากจะแนะนำนะคะ ให้มาสนใจมามอง ISUZU ของเรานะคะว่ามันดียังไง คือเราต้องมาขับเองมาลองก็ได้ค่ะ หรือว่ามาสัมผัสเองกับ ISUZU ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ มั่นใจค่ะว่าบอกเลยว่าถ้าเราลองแล้วเราก็จะต้องเลือก ISUZU แน่นอนค่ะ